คุณแมวใช้โชบุมาสองปีแล้วอะค่ะ คิดว่าจุดเด่นอันไหนที่คุณแมวใช้โชบุเนี่ยแล้วเห็นผลชัดเจนที่สุดเลย
อืม คือความเจริญเติบโตต้นผลผลิตใช่
ค่ะ ให้ลูกดกขึ้น
มากขึ้น
มากขึ้น
เออ
อืมจากเดิมที่ไม่ไม่ได้ได้มากขนาดนี้
ให้ลูกมาก ใช่
อืมแต่ความคุ้มค่าคุ้มค่าในเรื่องอะไรมากที่สุดคะใช้โชบุ
อืม
ลดการใช้เคมีลงไหม
ลดลง
ลดลงด้วย อันนี้ปีหนึ่งใช้เคมีบ้างไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าแบบอยากจะบำรุงเขาอีกนิดนึงก็อาจจะมีมีบ้างมีบ้าง
อาจจะเสริมเคมีอ่ามีบ้าง
อย่างก็แค่เสมอเนี่ย
อยู่เสมอ
เสมอเออพี่ไก่เขาบำรุงลูกอยู่แล้วอะ
อ่า อ๋อแต่อย่างที่บอกขนาดว่านานๆทีใช้เคมีแล้วยังให้ลูกให้ผลผลิตทุก ยี่สิบห้า วันแล้วก็ให้ดกขึ้นมากด้วย
ใช่
ใช่อันนี้ก็คือเป็นความคุ้มค่าของโชบุที่มอบให้กับสวนคุณแมวอ๋อประหยัดเวลาด้วย
แล้วมันประหยัดเวลาประหยัดเวลาเราด้วยไง
ประหยัดในเวลายังไงคะอธิบายให้ฟัง
คือเราไม่ต้องจ้างใครไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเราขนเองหว่านเอง
อ๋ออันนี้ใส่เองเลยเหรอคะ
ใส่เอง
โอ้เองด้วยดูคุณแมวตัวแค่นี้เองนะคะ
กระสอบละไร่ กระสอบละไร่อ่ะ
กระสอบละไร่ประหยัดเวลาคุณแมวยกเองหว่านเองใส่เอง
เออ ใช่ใช่ใช่แต่คือแบ่งไงแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งกระสอบใส่กระป๋องอ่ะแล้วเราก็ไปหว่านแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราก็ไปวางกลางร่อง
อ๋อ เนี่ยอย่างที่เห็นบอกว่าเพิ่งใส่ไปเมื่อวันพุธที่แล้วเลยนี่ยังเห็นเม็ดของเราอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ แล้ว
นี่ใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้นานไหมคะคุณแมว
มันก็อยู่ได้นานแต่คือเราจะใส่สะสมไปเรื่อยๆไง
อืมเพราะว่าเหมือนยิ่งอ่า
คือเดือนละครั้ง เหมือนแบบไม่ให้เขาหมดให้เขามีเรื่อยๆให้เขาได้กินเรื่อย
อ๋อ อืมในเรื่องของดินดีขึ้นไหมคะแต่ก่อนดินเป็นยังไงคะส่วน
ๆเมื่อก่อนดินแข็ง
ดินแข็งอ๋อ
ดิน ไม่ค่อยซึมน้ำเท่าไหร่
ไม่ค่อยซึมก็คือ
ใช่เวลารดน้ำอ่ะจะไม่ค่อยลงแต่ตั้งแต่ใช้โชบุอ่ะเพราะเมื่อก่อนใช้เคมีไง
อืม อ่าค่ะ
เออแล้วรดน้ำมันดินมันหน้าดินมันจะแข็ง
อ
มันืจะแห้งแล้วไม่เหมือนแบบเนี้ยแต่แบบเนี้ยมันจะมีขี้ไส้เดือนตั้งแต่ใช้โชบุมันมีขี้ไส้เดือนด้วยนะ
ม อ่า อ๋อมีไส้เดือนขึ้นมาว่า
มันมีขี้ไส้เดือน
เหมือนพอใช้ปุ๊บดินดีขึ้นมีไส้เดือนมาอ๋อจากที่เห็นนี่คือดินที่สวนคุณแมวร่วนร่วนขึ้นเลย
ใช่ คือมันร่วนขึ้น มันร่วนขึ้น
สองปีที่เราสะสมมาว่าหนึ่งกระสอบต่อไร่นี่ใส่ยังไงอะคะ
อ๋อจะหว่านแค่ตรงกลางแต่ตรงหลังร่องอย่างเงี้ย
กิโลคะ
หึหว่านไปเรื่อยๆก็คือประมาณต้นละประมาณสองสามกำมืออ่ะคือเราไม่ได้ใช้มือแบบหว่านงี้ใช้ช้อนควักเอาคือชอบตรงที่มันมีขี้ไส้เดือนขึ้นมาแบบต้องไปดูในร่องมันจะมีขี้ไส้เดือนเป็นดินอ่ะ
หวานเลย อืม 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 อ่าดีขึ้นเลยเพราะว่าเหมือนตั้งแต่หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็คือดินดีขึ้นลดต้นทุนประหยัดเวลา
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็คุ้มค่าด้วยอันนี้ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรแบบทุกท่านเลยนะคะที่ปัจจุบันใช้เคมีอยู่แล้วไม่ไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าการที่ใช้อินทรีย์เสริมเข้าไปด้วยจะทำให้ดินในสวนของลูกค้าดีขึ้นและอย่างที่คุณแมวบอกว่า
ใช่
ดินจะร่วนซุยขึ้น อุ้มน้ำได้ดีขึ้น มีขี้ไส้เดือน พอร่วนซุยขึ้นปุ๊บใส่ปุ๋ยอะไรอะค่ะ มันก็จะลงต้นก็จะได้กินรดน้ำก็ลงดินค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในระยะยาวสำหรับลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์บางคนอาจจะติดที่ว่าใช้อินทรีย์แล้วเห็นผลช้ามาก หรือใช้แล้วไม่เห็นผลเลย
พวกนี้ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าถ้าเคมีอ่ะคือเห็นผลเร็วกว่าอินทรีย์แต่อินทรีย์มันเห็นผลช้าแต่มันระยะยาวอ่ะมันนาน
อืม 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 ถือว่าเป็นสองสองเท่าสองต่อเลย ตั้งแต่ใช้มา
เพราะว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนใช้ขี้ไก่แกบอ่ะแล้วมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเราโดนเอาเปรียบไง
อืม เพราะว่ามันมีแกลบผสมมา
ใช่ มันจะไม่เยอะอะ
แกลบอะบางทีใส่อะเจอปัญหาต้นร้อนต้นตายไหมคะติดเชื้ออะไรพวกนี้
อ๋อมีโซดาไฟ
อ่าใช่ เพราะว่าบางทีขี้ไก่ที่ตามร้าวที่เขาใส่แกลบเขาจะกวาดกวาดรวมกัน
ร้อน
แล้วเขาไม่ได้ทำการ ferment หรือการหมัก ดังนั้นเนี่ยพอเรามาใส่ที่ต้นเนี่ยมันจะเกิดการอ่าเหมือนย่อยสลายที่ต้น
อืม
มันเลยทำให้เกิดต้นร้อนต้นตายบางที ถ้าเป็นต้นที่เป็นต้นผักหรืออะไรเงี้ยอาจจะตายเลย แต่ถ้าเป็นต้นที่ทนโรคหน่อย มันก็อาจจะส่งผลกระทบไม่เยอะ แต่อย่างที่คุณแมวบอกว่าเหมือนโดนเอาเปรียบเนาะที่ว่ามีแกลบมีอะไรมาด้วย อาจจะมีวัชพืชที่ทำให้เกิดแล้วต้องไปเสียเงินจ้างคนมาตัดอีก
แต่ อาจบางเจ้าอาจจะไม่ได้แบบ
อืม
ปนเยอะบางเจ้าก็อาจจะปนเยอะที่ไก่แกบอะ
อืม
แกบเขาจะปนเยอะไงไปเจอเจ้าที่มีที่มีแกบเยอะ
ใช่ อืม จบเลย ค่ะ แต่ตั้งแต่หันใช้โชบุเรากล้าการันตีของเรานะคะ ไม่มีการผสมดิน ไม่มีการผสมแกลบ จะเป็นเนื้อจากมูลไก่ไข่ล้วน
อืม
แล้วก็ดีกว่ามูลมูลไก่เนื้อด้วย เพราะว่าอันเนี้ยจะมีวิตามินที่เราให้ไก่กิน คือ อันนี้ไม่ใช่คุณแมวรู้จักเราใช่ไหมคะว่าจะเป็นฟาร์มไก่ไข่ด้วย
ใช่
ก็คือเราเลี้ยงไก่แล้วเราก็เอาขี้ไก่
ก็ศึกษาใน ในเพจนั่นแหละ
ในเพจด้วย ใช่ ดังนั้นมูลไก่ไข่อะค่ะ ก็จะดีกว่ามูลสัตว์ชนิดอื่น ในเรื่องของมีวิตามินค่ะ เพราะว่าเราต้องบำรุงไก่ให้เขาเปลือกแข็งแรง เพื่อที่ให้ไข่ให้เราทุกเดือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ